กราบสวัสดีค่ะคุณยายลาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่
ค่ะสวั
ยาย
ะ
สดีค่ะ
จ้า
ค่ะกะได้ยินว่าคุณยายลานี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นสิฝันจังใดเนาะค่ะกะให้คุณยายนี่เล่าความฝันให้เราฟังเนาะค่ะเนาะ คุณยายฝันจังใดค่ะ
ฮะ
ฝันจังใด
ก็ยังว่าฝันว่า383
ฝันเลขว่าคุณยาย
ก็ 690แล้วก็84
โอ้คุณยายความจำดีแฮง
แม่ชื่อตัวนี้ล่ะ
ได้มาแต่ไสคุณยายเลข
ฝันหากจังมันสิจังไดล่ะเนาะ
ฝันว่าเขามาบอกหรือเขามาเขียนให้
ของความฝันเนาะ
เขามาบอกบ่คุณยายบ่
เออ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ฝันว่าเขาเว้ากันนั่นล่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จังว่าสิลองสืบเบิ่งอยู่
ค่ะ
กันมันบอกกันจังอันนี้คืออันนี้ กันบอกอันคืออีเพชรฝันว่าอีเพชรเนาะ
ค่ะ
มันว่า25 25
ค่ะ
กับแม่ชื่อลงตัวหนึ่ง15แม่ฝันนั่นลงอันนี้เขากับเว้ากันอยู่นี่ล่ะหักจักมันสิจังไดมัน บ่ฮู้ของเลข3โตเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนั้นมันเลข2โต
ค่ะ
แม่สิลองอยู่
ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ
ค่ะ
คุณยายก็หูบ่ดีปานใดถึงว่าสิเว้าแรงไป
383
383คุณยายนี่ฝันว่าเขาโซเลกันแม่นบ่เขาเว้ากันเรื่องเลข
บัด เออ บัดนี้ก็ เพราะว่านะก็อันนี้ ก็ว่า690กะเบิ่ง
อื
ค่ะเพิ่นเว้าเนาะเพิ่นเว้ามาว่า
ม
ก็ว่านั่นละหากว่าจักสิคือเก่าคือจังได้บ่ฮู้
690 เนาะค่ะ ค่ะก็
ค่ะ
ของความฝันเนาะ
เป็น ค่ะก็เป็นแนวทางความฝัน
ค่ะ
เออ
เนาะ บ้านนี้ 690เพิ่นพากันเว้ากันคุณยายได้ยินบ่
เออ เออ แล้วก็84นี่ละ
ค่ะ
เลข
69084
หลังจักที่จังไดมันของเขาเว้า3โตเนาะบัดนี้ก็ 2โตก็ว่า84
ค่ะ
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 เออ
ผู้หญิงหรือผู้ชายเว้าคุณยาย
ว่าจักที่จังได บ่ฮู้
คนหลายบ่คุณยาย
ของความฝันเนาะ
ค่ะ อันคนหลายบ่ที่คุณยายฝันเห็นน่ะคนเว้าเรื่องเลขหลายบ่
เออ เออ
ผู้ชายหรือผู้หญิงคุณยาย
กันฝันอันนี่ก็เขาก็เว้าเนาะ
เพิ่นก็สิหูบ่ดีแน่เนาะค่ะท่านผู้
ค่ะค่ะ
เขาก็
ชมเนาะ
เพิ่นหูบ่ดีปานใดค่ะ
เว้าอันนี้ทะเบิ่ง กันซื้อลงก็จักสิซื้อลงจังไดเลข3โตเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลข2โตนั่น คืออัน ฝันชุดนั้นคือกันล่ะเขาว่า79 79มันมาออก669เลข3โต
อืมคุณ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ยายเพิ่นก็ฝันแม่น
ฝั
คือตาม
เนาะ
นว่าเขาว่า79
ค่ะ
แต่ว่า
79มันน่ะออก669
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ เขาว่า383 แล้วก็หมอหนึ่งนั่นเป็นว่า690
อืม
ก็จักสิซื้อลงจังได
ค่ะ
บ่ฮู้บาดนี้
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะ
เออ
ค่ะก็
เพราะว่ายายฝันลงเนาะ
แต่
เออ
ค่ะแต่ว่าหลายคนบ่คุณยายเว้าเรื่องนี้
เออ
หลายคนแม่นบ่
อืม
บาดนี้ ก็อันนี้ว่า8484เลขล่างบ่เขาบอกว่า
เพราะว่ามันมีสองตัวเนาะ ค่ะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตามที่ฟังคุณยายเว้าเนาะ
จักสิจังใดบ่ฮู้
ค่ะ
ค่ะเนาะ ตามที่ฟังคุณยายเว้าตัวเลขแนวทาง
ของความหาฝันเนาะ
ตามที่เพิ่น
ค่ะ
เออ
ฝันเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากตัวเลขของคุณยายสิลงหลักสิบค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝัน
บ่จักสิเว้าว่าโลดว่าเบิ่งบ่
25 บัดนี้ฝัน
วะ
79ก็มาออก69เนาะค่ะเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ
ค่ะ
คันเขาบอกสองโต้คันบอกสองโต้นั่นเฮาลงตัวหนึ่งเป๊ะพอดี
บ้านนี้
อืม
ค่ะอันนี้สามเนาะ
เออ
เที่ยวนี้เพิ่นให้สามเนาะ
เออ
เพิ่นบอกกันเรื่องเลขสามตัว
ก็นั่นล่ะ
บ้านนี้ก็มาเว้าสองตัว
เออ
คนหลายบ่แม่
บัดนี้84นั่นเฮาลง83อีกมันลงตัวหนึ่งเฮาจังได๋บ่ทันรู้แต่เบิ่ง
หรือว่า 82จังซี่บ่ บ่แม่
ว่า84เลขกลาง
84 เลขล่างอาจสิเป็น82จังซี่บ่
84
ก็ของเขาอันเขาว่าเลข3โต้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อันเลขสองโต้นี่84เฮือมสิลงตัวหนึ่งอีกบ่เลขกลาง
ลงตัวหนึ่งนี่ลงตัวใดคุณ
อืม
84 หรือ83บ่
ยาย
83 เนาะ
83
83
ค่ะ
จังว่าอันนี้เบิ่งอยู่
แต่ว่า ค่ะ
ทางอันนี้อยู่
ฝันหลายมื้อแล้วบ่คุณยาย
ฮะ
ฝันหลายมื้อแล้วบ่คะ ฝันหลายมื้อแล้วยัง
เออฝันเมื่อวานเมื่อก่อน
อ๋อ
อ๋อค่ะก็สิ
ค่ะ
ยาย
เสียงดังแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะท่านผู้
เออ
ค่ะ
ชมเนาะเพราะว่าคุณยายเพิ่นหูบ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เฒ่าแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม
เออ
บัดนี้คุณยายนี่มักตัวใดแรงในตัวเลขที่ได้ยินมานี่
ฮะ
มักตัวใดแรงกว่าหมู่
จักแล้วแม่ก็ว่าจะ ของมันก็มีสองขุมเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สองขุมสามกับอันแม่ว่าสองอัน84นั่นมันบอกเป็นเหล็กลางบ่
อ๋อค่ะค่ะ
แม่ถือ
ค่ะ
ค่ะ
ลองเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เอาจักใบหนึ่งเนาะ
เออ
ค่ะ ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่
มาก็คันฝันว่าเขาอันเว้ากันอยู่นั่นล่ะจักมันสิจังไดเนาะของ
ค่ะ
ค่ะ
ความหาฝันเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าคุณยายนี่ก็ฝัน
ว่าฝันเห็นถามมันออกท้องเขาไม่เหลือ ฝันแบบอัน
ค่ะ
ตัว383แม่ก็ว่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีไม่แห้งเว้ย
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณยายล่าเนาะค่ะเนาะ383690ค่ะแล้วก็84เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่16มีนาคมค่ะ2567ค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณยายเพิ่นฝันว่าได้ยินเสียงคุยกันแล้วก็เว้าเป็นตัวเลขค่ะเว้าเรื่องเลขเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขที่ได้ก็คือ383690แล้วก็84เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณยายเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อกะขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้จ่าป้อกะขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดกะให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสมหวังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถูกเลขรวยๆกันทุกคนค่ะท่านผู้ชม โชคดีกับตัวเลขของคุณยายล่าเนาะค่ะเนาะ83เนาะค่ะเนาะ383690แล้วก็84ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ